ไอ้ตี๋ใหญ่ตอนที่มันรอดที่เขมาภิตารามที่ตำรวจไปปิดล้อมและไอ้ตี๋ใหญ่หนีไปนะครับ ไอ้ตี๋ใหญ่นี่มันฉลาดนะครับมันหักก้านมะละกอเข้าไว้นะครับหักก้านมะละกอทิ้งเข้าไว้ตำรวจก็คิดว่าไอ้ตี๋ใหญ่เนี่ยต้องใช้ก้านมะละกอดำน้ำอยู่งั้นตำรวจก็ล้อมอยู่ตรงนั้นแหละครับ ล้อมอยู่แล้วก็ดูเฮ้ยไล่ไปที่เนี่ย เตรียมเอาข้าวหลามจ่อเข้าไว้นะครับดูที่ว่าก้านมะละกอจะโผล่ไหนแสดงว่าไอ้ตี๋ใหญ่อยู่แต่ความจริงไม่ใช่ตี๋ใหญ่แม่งเปิดวิ่งเป็นหมาไปแล้วนะครับ วิ่งหนีไปแล้วนะครับ ตี๋ใหญ่เสียชีวิตแล้วครับ มหาโจรเลยนะครับมหาโจรเลยตี๋ใหญ่นะครับชั่วมากนะครับ ชั่วมากปล้นเหลือเกินนะครับ หนังเสือกแสดงเอาไอ้ตี๋ใหญ่เป็นพระเอกไปอีกนะครับ ตี๋ใหญ่ตุยเพราะเหตุใดตุยเพราะว่า ตำรวจย้อนเกล็ดนะครับให้เพื่อนมันให้วีบหลอกไปครับไอ้วีบเพื่อนมันหลอกไปนะครับหลอกไปแล้วก็ เพื่อนมันกด11 มม.กดกระบาลเข้านะครับแล้วตำรวจก็เข้าไปปิดล้อมนะครับตำรวจก็พ่นข้าวหลามซ้ำเข้าไปอีกนะครับพรุนไปหมด